โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Cabal Mobile ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับอะไรก็ได้ by mission Channel เย่เย่เย่ โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆไปลงดันใหม่นะครับที่ทางเกม Cabal Mobile ได้อัปเดต patch ใหม่มาเนาะซื้อกระดันนี้นะครับผม Broken Circuit Chip นี่วิธีการซื้อดันนี้ก็เพื่อนๆต้องมีหิน DY 1 เม็ดนะครับกับเงิน 500,000 นะในการซื้อนะครับมันมี2ดันนะอย่าซื้อผิดนะอีกอันนึงนี่ ถ้าของไม่ถึงนี่ลงลำบากนะผมโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวดันเนาะตัวดันจะ drop ของพาราเดียมนะครับกับ Demon Knight เนาะทั้งชุดทั้งอาวุธเลยผ้าคลุมด้วยนะครับเนี่ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นดันที่น่าสนใจเลยทีเดียวนี่ผ้าคลุมพาราเดียมนะครับผ้าคลุม Demon Knight เนาะ QW7 PW RW แล้วก็มอไซบูนะครับเจาะแดงเจาะขาวแล้วก็เจาะ ultimate นะครับไบพาส45เนาะ ทหารแล้วก็นี่นะครับ rune นะครับปฏิเสธ resist crit damage นะครับเนาะ ตัวดันนะบอสดันนี้มีประมาณ4ตัว นะซึ่งโอ้โหป้องกันเยอะเลย ก็ดันนี้ลงได้2คนนะเพื่อนๆใครที่จะมาลงก็ หาตัวแบกตัวหนึ่งเนาะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะว่า มันยากขนาดไหนมันยากหรือเปล่ามอนตีแรงไหมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคป้ายเดี๋ยวลองไปลงกันเลยวันนี้ก็ลงกับทีมงานคุณภาพนะครับผมน้องต้นเนาะนี่เป็น เบสที่ไปไหนก็ไปกับผมตลอด โอเคเข้ามา ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าดันนี้ผมยังไม่เคยลงนะ นี่เป็นการลงครั้งแรกโอ้ทำไมมันย่อไม่ได้มันย่อได้แค่นี้เองอ่ะเพื่อนๆตัวดันอ่ะ โอ้อย่างนี้ก็ปวดตาตายเลย มันตัวอย่างใหญ่ โอเคเข้ามา หน้าดันนะเพื่อนๆเข้ามาหน้าดันเราก็จะเจอ บอลนะโอเคเดี๋ยวผมกดยาเวลดิกกันไปด้วยนี่เผื่อไว้ก่อน ไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนไงตรงนี้ก็จะมีมอนนะครับเป็น หมาไหม น่าจะเป็น เหมือนหมาแล้วมั้ง ก็เคลียร์ไปก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็สามารถกดหยวนได้นะกดหยวนออกมาได้นะครับให้เต็มที่ได้นะแต่ว่าตัวละครที่เราสามารถลงมาได้ลงได้แค่2คนนะ โอเคเคลียร์มอนไปก่อนแล้วบอสมันจะเกิดตอนไหนแล้วเนี่ย โอเคผมก็ไม่เคยลงนะฮะลงเป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวมาลองดูกันเลย โอเค อู้นั่นไงบอสมาแล้วตัวยังใหญ่ นี่น่าจะเป็นบอสลิงใช่ไหมโอ้ตัวใหญ่อะเพื่อนๆจอมันปรับซูมได้แค่นี้ โอเคไม่เป็นไรก็ลงไป นะ ส่วนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดตัวละครเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ฟังอีกทีเนาะแล้วก็อัปเดตสวมใส่ของผมด้วยในปัจจุบันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวมาลองลงดันนี้กันก่อนเดี๋ยวอันนั้นว่ากันทีหลัง โอเคตรงนี้ก็ ตีได้เลยนะเพื่อนๆบอสถึกเอาเรื่องเลยอะดูดิผมแม่งเลขแดงเท่าไหร่เนี่ยบัฟเต็ม 50,000 กว่าเขาตีเข้าด้วยดอกแล้วเท่าไหร่ไม่คิด 8,000 โอ้คี 20,000 กว่าแรงกว่าหยวนนิดเดียว อะไรครับเนี่ย บอสแรงอ่ะเพื่อนๆดูตบผมดอก 3,000 แถมตีมิดบ่อยมากเลย โอ้โห 3,400 3,200จะตายแล้ว เวลาดิกแตก แตกไปหนึ่งครับผม โอ้โห โหดอะบอลมอสโหดอะมันเอาผมอีกแล้วมันเอาผมอีกแล้ว มันตีผมอีกแล้ว เป็นเลยดิกแตกรัวๆเลยเพื่อนๆนี่บอสแรกเองนะเนี่ย โอ้ยผมถอย ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว แตกแล้วโอ้โหบอสแรกโดนไป4 ขวดแล้วมั้งเนี่ย ตาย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 เพื่อนคนไหนคิดจะมาลองลงก็ลองดูนะฮะ โอเคกล่องแรกนะครับ ปาบ ของพาราเดียมอ้าวทำไมมันได้ชิ้นเดียวล่ะ อ๋อกล่องรวมด้วยนะเพื่อนๆลง2คนแต่กล่องรวมนะครับไม่ใช่กล่องแยกนะ ตายแล้ว เรียบร้อยอันนี้อารมณ์ เซ็งเลยแต่มันก็ได้อารมณ์เหมือนคาบาวยุคก่อนๆนะฮะที่ ลงกันแบบว่าไม่ตีกันแค่คนสองคนอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน drop ของชิ้นเดียวนะฮะ เป็นกล่องรวมเนาะ โอเคอะลองต่อมาตรงนี้ก็เคลียร์เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ตรงนี้น่าจะเป็นคล้ายๆหมูป่าไม่หมูป่าป่ะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้โอเคเสร็จแล้วเพื่อนๆก็วิ่งเข้ามาข้างในนะมันจะมีกำแพงอยู่ ก็ตีกำแพงเข้าไปเลย โอเคตรงนี้ก็ บอสป่ะเนี่ยใช่บอสไหมเนี่ย มันมีเสาแดงๆด้วยเพื่อน หาตีกันดั้มแล้วกันผมเรียกกันดั้มแล้วกันเนาะ ตีกันดั้มตัวนี้ก่อนตีกันดั้ม ตีไปก่อนตีไปก่อน แล้วบอสมันน่าจะเกิดปะ บอสอ่ะบอสอ่ะอ้าวมันเกิดมาอีก3ตัวเพื่อนๆยังไงเนี่ยดันเนี้ย ตีไปก่อนตีไปก่อน โอเค มาลองดูว่าตีไปแล้ว บอสมันจะเกิดหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เราลองดูก่อนละกันเราตีไปก่อนเนาะ มอนก็ เล็กฟ้าขนาดผมนี่ก็พอยืนได้นะเพื่อนๆยังไม่ อึดอัดเท่าไหร่แต่บอสเนี่ยโอ้โหแรงมากจริง บอสแรง จริงๆตรงนี้เหมือนเมื่อกี้ผมเห็นมันจะมี มุมให้หลบเนาะ อ๋อตีมอนแล้วก็ตีเสาบอสจะเกิดใช่ไหมอ้าวไม่เกิดเว้ย อ๋อมันมีอีกเพื่อนๆโอ้โหตายตายตาย เยอะไหมเนี่ยโอ้นู่นอีกเสาหนึ่งอยู่ตรงนู้นโอ้ตายแล้วอ๋อมันเกิดทีละชุดใช่ไหม ก็คือตรงนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องตีมอนเนาะ3ตัวอย่างเงี้ยเสร็จพอตีตายเสร็จเสามันก็บาเรียมันจะหายแล้วก็ไปตีเสาไปเรื่อยๆมั้ง น่าจะใช่นะฮะน่าจะใช่ โอเคก็ตีไปก่อนเลยเนาะตรงนี้ มอนก็เล็กฟ้าขนาดผมก็ ยังพอยืนได้นะกับมอนนะหมายถึงกับมอนนะแต่กับบอสนี่ เจ็บ เจ็บจริงเพื่อนๆโดนแบบดอก 3,000 up อะ นี่อารมณ์เหมือนลงไอ้นี่ใหม่ๆเลยนี่ตีเสาละตีเสาละ โอเค อารมณ์เหมือนผมไปยืนเมือง190ใหม่ๆเลยอะ หมายถึงระดับมอนนะ ยืนบ่ออะไรเงี้ยตอนเก็บเวลอะ ตอนที่เมื่อก่อนเนี่ยเจ็บๆอย่างเงี้ย นี่เพื่อนๆก็ต้องหามุมนะหามุมยืนนะเพื่อลากให้มอนมันวิ่งเข้ามารวมกันเราจะได้ตีง่ายๆเนาะ อะไรแบบเนี้ย ไม่งั้นเบสเขาจะตีเบสตีไม่กว้างไงมันก็จะโดนแค่ตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิมันตีกว้างอ่ะก็พยายามลากมาอยู่ในมุมเนาะเพื่อนๆก็ต้องอาจจะต้องไปลองหาเหลี่ยมกันเองนะ เพราะผมก็ลงครั้งแรกเหมือนกันยังบอกไม่ได้นะฮะว่ามันต้องยืนตรงไหนเนาะบวกกับจอที่มันแบบ บระฮึบขนาดนี้เนาะ <laughs> มันซูมไม่ได้นะมันซูมได้สูงสุดแค่นี้เองโอเค เสร็จก็ไปตีเสา เป๊ะ อ้าวมีกล่องฟรีตกลงมายังไม่เจอบอสเลยเพื่อนๆ ต่อไปน่าจะบอสแล้วมั้งอ้าวไม่ใช่อีกโอ้โห ต้องเคลียร์มอนอีกเหรออ้าวเคลียร์อ่ะ โอเคครับตรงนี้ก็เคลียร์มอนไปก่อนเนาะกลุ่มนึง เวลได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทีละ2 ล้าน2 ล้าน เนี่ยผม โอเคตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเคลียร์มอนไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมี ทีเด็ดออกมามั้ง บอสนะตัวบอสตัวนี้น่าจะเป็นบอส2นะครับแต่กล่องนี้เป็นกล่องที่3แสดงว่าดันนี้มี4บอสแต่มี5กล่อง เนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อกี้ได้กล่อง2ไปแล้วแต่ว่าไม่มีบอสนี่โอเคบอสนะฮะตัวอย่างใหญ่ไม่เคยเห็นหน้าบอสเลยเพื่อนๆหน้าตาบอสเป็นยังไงเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะเห็นแต่ขากับไข่มันนะ <laughs> โอเค นี่ก็เข้าเลยนะครับเข้าบอสได้เลยนะ ผมก็กดเต็มเลยนะทั้ง buff ใหม่ buff อะไรพวกนี้เข้าไปนะ รวมๆแล้วก็เลขแดงประมาณ 60,000 ยังไม่ทับออร่าหรือเปล่าทับยังก็ไม่รู้ ยังนะถ้าทับแล้วมันน่าจะราวๆสักเกือบ 70,000 ได้ เลขแดงนะเลขแดง โอเคตรงนี้โอ้ตัวนี้ตีไม่เจ็บเท่าตัวแรกอะตัวแรกเจ็บกว่า หรือว่ามันไม่ตีผม มันไม่ตีผมมันตีเบสเฮ้ยเบสจะตายแล้วเบสตายแล้ว ไม่ได้แตก เบสกด buff หลบนะครับ โอ้ก็แสดงว่ามันก็คงแรงเอาเรื่องเลยเพราะเบสหลบเยอะขนาดนั้นยังโดนเยอะขนาดนี้ เฮ้ยถือว่าเป็นการรีวิวตัวดันให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเนาะมาเป็น guideline ให้เพื่อนๆที่สำหรับใครที่คิดจะลงแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงยังไงก็ มาดูคลิปผมก่อนได้นะครับผมแล้วก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับนี่โอเคบอสจะตายแล้วนะฮะเพื่อนๆมา มาเจาะ ultimate มาเจาะ ultimate ตกนี่แม่ คนละหมื่นเลยเนี่ยเอ้ย ขาวบวกอะไรเนี่ย ไปต่อนะครับที่ประตูเสร็จแล้วก็เข้าไปก็น่าจะเจอมอนเนาะ เข้าไปเจอมอนเป็นบอสมอนโอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวยิงไกลปะ ต้องหาเหลี่ยมยืนนะตรงเนี้ยเพื่อนๆ ต้องหาเหลี่ยมยืนนะผมว่าจริงๆมันต้องมีมุม หาเหลี่ยมยืนไม่งั้นมันจะเสียเวลาในการเคลียร์มอนไง แต่ถ้าใครมี damage อยู่แล้วไม่มีปัญหานะฮะส่วนใครที่ ลงมาแล้วไม่ค่อยมี damage อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องหา มุมยืนนิดนึงเนาะมันจะได้แบบว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการเสียเลือดเสียเนื้อนะ มันจะได้ตีจบไวๆด้วยเนาะ โอเคก็ เคลียร์ไปนะครับ อ้าวบอสเกิดเลยโอ้นี่ตัวนี้ โอเคโอเค โอ้ยิงแรงอ่ะ ยิงแรงมาก นี่ก็ เป็นน่าจะเป็นบอสนะบอสรองนะตัวนี้น่าจะเป็นบอสรองนะตัวเพราะตัวนี้เป็นบอสตัวที่3แล้วตีตัวที่3แล้วน่าจะเป็นบอสรองนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวได้ดาบ พาราเดียมมาขอเป็น เดมอนไนไม่ได้เหรอเฮ้ย นี่ก็ตีไปเลยนะครับ โอเค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้ ก็ โหเขามันไม่ตีวิไงเพราะว่าเบสเขาแรงกว่าผม <laughs> เบสเขาแรงกว่าผมก็เลยตีแต่เบสเนาะ เนี่ย ก็นะครับตรงนี้ก็ลงได้แค่2คนนะครับย้ำไว้ก่อนนะว่าลงได้แค่2คนนะเพื่อนๆแต่ว่าเราลงมาเราสามารถกดทหารออกมาช่วยได้นะครับใครมีทหารหยวนมี สเกลมีอารีนา เอเลนาก็กดมาได้นะครับตรงนี้นะ ใครไม่มีก็กดตัวเคลียร์สัญญามาได้นะตัวเบสตัวนูอะไรเงี้ยก็ออกมาช่วยได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ยัง หรือว่ามันอาจจะพลาดตอนที่ผมตีบอสแรกก็ได้จริงๆมันอาจจะเจ็บกว่าก็ได้เนาะ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ มาลุ้นกล่องกันนะครับไหนอะไหนอะไหนกล่องอยู่ไหนอะกล่องอ๋ออยู่ข้างบนโอเค จอห์นที่เมตรเฮ้ย เฮ้ยได้โอบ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  เมื่อกี้เหมือนได้โอบ ตีประตูตรงนี้เข้าไปตรงห้องต่อไปก็น่าจะเป็นบอสท้ายแล้วโอ้โหนู่นนู่นบอสเกิดแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอ rebuff ก่อนเอ้ยรอรีแปลงแป๊บนี้เนี่ยโอ้โห add damage โธ่ อะไรเนี่ย เสียดายเป็นคิ39คิมานี่หล่อเท่เลย นี่ก็เดี๋ยวรอแปลงร่างก่อนเนาะเราค่อยเข้านะครับ รอให้พร้อมนะเราค่อยเข้าเพราะว่ามันเป็นบอสเลยอ่ะมันไม่ต้องไปเคลียร์มอนแล้ว เนาะตรงนี้ผมก็ รอเบสเขารอ buff คินะครับมันจะได้เข้าไปแล้วก็แบบ ซัด damage กันแบบ หนักๆไปเลยเนาะ ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็เดี๋ยวจะมาทำเรื่อง มาพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับเห็นเพื่อนๆขอหลายคนเลยอยากจะดูสวมใส่เป็นแนวทางนะครับของ wizard เนาะ ว่าผมใส่อะไรบ้างเนาะปัจจุบันอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้กันแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นเร็วๆนี้แหละเนาะต่อจากคลิปนี้แหละ แล้วก็จะมารีวิวตัวละคร skill ใหม่อะไรด้วยของที่เป็นของ wizard นะครับผม เนาะ ก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้นะครับแล้วก็ รอติดตามแล้วกันเนาะไป มา2อเข้าไปเลยนะครับ ให้เบรกเขาเข้าก่อนนะ โอเค เฮ้ย ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายยังรอดอยู่นี่ก็กดหมดนะครับกดหมดเลยนะนี่ buff amp buff อะไรเนี่ย buff คินะครับมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเลยนะ มาสับหัวเข้าไปด้วย นะครับเฮ้ย อือทีเดียวตายอะไรเนี่ยหมื่นกว่าเฮ้ย โอ้โห โดนหมื่นกว่าเลยบอสอะไรเนี่ย แรงที่หาย ตายแล้วโอ้ buff เบิบหายหมดเลย ผมไม่มีเพชรชุบนะเพื่อนๆเหลืออยู่ gem เดียว <laughs> ต้องกดชุบธรรมดาขึ้นมาโง่ชีวิตรันทดเกิน gem ก็หมดโอ้ gem หมดชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ตายแล้วโอ้โหฟาวแล้วฟาวแล้วอย่างนี้ <laughs> โอ้แรงเกินเพื่อนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยผมโดนเท่าไหร่อ่ะหมื่นกว่านะ buff ไอ้แปลง2อเข้ามาโดนหมื่นกว่าเพื่อนๆโอ้โหบอสอะไรเนี่ย ทำไมมันคือแรงเท อย่างนี้ต้องให้ของดีๆแล้ว โอ้ตายตายตายหรือเมื่อกี้ผมลืมกดเวลดิกก็เปล่าหรือมันไปแตกตอนไหนก็ไม่รู้ โอ้โหแล้วตีมิดยังบ่อยอะผมอะมิดบล็อกมิดบล็อกเนี่ย ผมว่าใครจะมาลงดันนี้นี่ถ้าเป็นอบซิกนี่ผมว่าเริ่มจะเหนื่อยละเริ่มจะเหนื่อยแหละผมว่ามันน่าจะต้องเป็นของระดับฟ้าขึ้นไปแล้วแหละ เพราะว่าพวกตัว โอบอะไรพวกเนี้ยมันจะมีค่า attack rate ที่มากกว่า เนาะแต่ถ้าเป็นเบสอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกแต่ผมอะสังเกตแล้วตัวผมนี่รู้สึกเหมือนว่ามันจะบล็อกบ่อย มิดบ่อยบล็อกบ่อยอะ มิดบ่อยเกินเห็นขึ้นมาหลายครั้งแล้ว เนี่ย โอเคมาต่อกันเลยใกล้แล้วเพื่อนๆใกล้จะจบแล้วตรงเนี้ยตรงนี้ก็บริหาร buff กันดีๆนะเพราะว่า buff ใหม่ที่ทาง Cabal Mobile เขาได้อัพ patch เข้ามาเนี่ยมันมี buff ป้องกันช่วยเพื่อนช่วยปาร์ตี้ได้หลายอย่างเลยเหมือนกันนะช่วยตัวเองด้วยก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับ wizard เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟัง เนาะ ใครแบบ รู้บทบาทของมันแล้วหรือว่ารู้บริบทของตัวละครตัวเองดีแล้วอ่ะมันก็จะบริหารได้ง่ายขึ้นเนาะ โอเค มาใกล้แล้วเพื่อนๆอีกนิดเดียวเจาะ ultimate ของเรา หาร2นี่ก็คนละหมื่นเลยนะเนี่ยถ้าตกเนี่ยว้ากลุ่มเดมันไนก็ได้มาไม่ขออะไรเยอะๆนี่ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆเพื่อนๆตอนนี้ ตอนแรกอะผมไม่ได้จะอัดคลิปดันนี้หรอกผมไปอัดอีกดันนึงโดนหลอกไปลงไม่ใช่โดนหลอกไปลงหรอกโง่ฮะเรื่องซื้อผิดนะฮะ ลงไปยังไม่ทันถึงบอสเลยแค่มอนนี่ก็โดนไปเดดิกไป8ขวดแล้วเพื่อนๆตอนนั้นอะอัน 5M อะที่มาพร้อมกันกับดันเนี้ยโอ้ ยังลบคลิปแทบไม่ทันเลย <laughs> แล้ว ลงไป2คนด้วยโอ้โห โอ้ลบคลิปแทบไม่ทันเลยนะเพื่อนดันนั้นอะ นี่ก็มาอัดใหม่นะฮะเป็นดันนี้เนาะ มาเอ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียวมันเด้งเลือดสู้ป่ะเนี่ยทำไมมันไม่ยอมตายอ่ะ อีกนิดเดียวเพื่อนๆอีกนิดเดียวใกล้แล้วใกล้แล้ว ตายสิอุ้ย ตาย เอ้ยโอ้ไม่ตายเพื่อนๆดูดิมันสู้อ่ะครับ สู้กลับอ่ะมันสู้กลับอ่ะ เอ้ย เฮ้ยมา ultimate จอ ultimate มาเฮ้ย เฮ้ย ได้อะไรดูซิ16 นาทีนะครับเพื่อนๆ16 นาทีกว่า โอ้โหได้อะไรเนี่ย โอ้โห เกลือนะครับเพื่อนๆเกลือ เดี๋ยวเวลดิกไปตั้ง6 7 8 ขวดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาลองลงดันนี้ก็มาลองกันได้นะครับผมนี่มันทางเข้าดันมันอยู่นะที่เมืองฟอร์ตลูน่านะ ตรงดันรถไฟนี่นะคะของที่ได้เนาะMP โอบเนี่ยแม่งน่าจะเป็นคีนะถ้าเป็นคีนี่ผมบวกสู้ตายจริงๆนะแล้วก็ได้หิน ultimate นะครับ เนาะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ